สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งเห็ดอีหยังนี่ เห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังมาใหญ่โตมโหฬารคักแท้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง รอบตอเลยจ้ะนี่ แม่นเบิดเอาโลดค่ะ ดูนั่น ดูนั่น เอ้ย พี่น้องเอ้ย หลายหาย อยู่ในป่าจ้ะ นี่ อู้ พี่น้อง เห็ดหยังเนาะนี่ แม่นเห็ดแม่ไก่พ่อไก่ หรือว่า Chicken of the Wood บ่น้อเนาะ แต่ป้าก็เบิ่งบ่ออกละ มันได้เฒ่าละมั้งนี่พี่น้องเด้อ สะออนความงามเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งความงามนะพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ ดู โอ้ย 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 ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย น้องเอ็มจ๋า น้องเอ็มสิเห็นนำแม่น้อยบ่ นี่มันเห็ดอีหยังมันมาใหญ่คักแท้ ประมาณจัก 20-30 โลเนี่ยล่ะ 50 โลก็ได้ค่ะ ความใหญ่ความหนักของมันเด้อนี่ ป๊าด งามหายพี่น้องเอ้ย ขับรถผ่านมานึกว่ามันอีหยัง ตะลึงพึงเพลิดจ้ะ ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย มันใหญ่คัก มันอยู่ตอไม้เด้อจ้ะนี่ มีฮอดเห็ดไอ้นั่นพี่น้องนี่ เห็ดอีหยังก็นี่ เห็ดงามงามพี่น้องมึงนี่ แต่บ่แม่นเห็ดกินดอกจ้ะ แนวว่านี่บ่แม่นเห็ดกิน น่าจะเป็นพวกเห็ดยาเด้อค่ะเด้อ นี่ น่าจะเป็นตระกูลเห็ดยา อัน หางไก่งวงหรือไม่บ่ฮู้ แต่สะออนตัวนี้จ้ะนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มางามคักงามแน่แท้ เนี่ย โอ้ย ดอกไม้อีหยังมางามแท้ ใหญ่คักใหญ่แน่แท้ นะ พี่น้องเบิ่ง สะออนหลายจ้ะพี่น้อง บ่มีไผยืนยันว่ากินได้บ่ได้เด้อจ้ะ มึง งามหาย ป๊าด พี่น้องเอ้ย ข่อยเบิดคำสิเว้าว่ามันงามหลาย มันใหญ่หลายจ้ะ เดี๋ยวสิบีให้เบิ่งทางท้องเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง สิให้เบิ่งข้างล่าง สิให้เบิ่งข้างล่าง โอ้ น้องเอ็มจ๋า เจ้าเบิ่งให้พี่น้อยแหน่ว่ามันเห็ดอีหยังน้องเอ็ม มันฉีกมันก็เป็นเส้นๆนั่นแหละจ้ะ นี่เห็นบ่ อุ้ย มันแก่ไปนี่ อุ้ย บ่แก่เด้อจ้ะ บ่แก่ บ่แก่ ป้าสิโจมไปอยู่ เดี๋ยวสิไปถามน้องเอ็ม น้องเอ็มเนาะ น้องอันทัลยาจ้ะ ทางอเมริกาแม่พี่น้อง เอ้ย ดู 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 ใหญ่พี่น้องเนี่ย ประมาณ 30-40 โลนะ ความหนักของเขานะพี่น้องจ๋านี่ ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ เห็นบ่ เออ นี่ถนนในป่าเด้อค่ะพี่น้องนี่ ขับรถผ่านไป ไปจอดรถบักไกลจ้ะ เห็นบ่ งามคักพี่น้อง เหลืองเออเฮออยู่จ้ะ อยู่ข้างหลังค่ะ มีจักว่ามันเห็นหยัง เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลังพี่น้อง บ่แม่นเอาไม้กันสั่นมา บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา นี่ขอนนี่ ไป ว่างหันเห็นเห็ดขอน ว้าย เห็ดไรเอ่ย มาเบิ่ง โอ้ย มันอันนั้นตัว ฝนตกมาสองสามมื้อจ้ะพี่น้อง เห็ดหยังอะ โอ้ย พี่น้องจ๋า นี่นี่นี่ เห็ด โอ้ย พี่น้อง มันเฒ่านะ เห็นปะ เห็ดนางลม เห็ดนางฟ้าจ้า มึงเนี่ย มาเจอเธอจนตอนเธอเฒ่า แหมจ้ะพี่น้อง มาเจอเธอตอนเธอเฒ่าแล้วนั่น เห็นปะ เอ๊ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ตะเก่าตะก่อนก็มีแต่สิขับรถผ่านละจ้ะ นี่เห็นปะ เฒ่าแล้วจ้ะ เปื่อยแล้ว นั่นเห็นปะ เฒ่าแล้วเปื่อยแล้ว พุ้น นี่ก็เฒ่าจ้ะ เฒ่าจนเปื่อยจ้ะ เปื่อยเน่า บ่ได้กินดอกพี่น้อง โอ้ย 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 มีอีกว่าพุ้นกอหนึ่ง กอหนึ่งอยู่ข้างในนี่พี่น้อง โอ้ บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้ มาช้อปปิ้ง มาร้านเอเชียนจ้ะ นี่ โอ้ย เปื่อยหมดเลยจ้ะ เห็นปะ เปื่อยหมดแล้วพี่น้อง นู่น หล่นลงไปเองพุ้น อ๋อ ไม่มีอีกแล้วเหรอคะ อ๋อ มาซื้อกับข้าวร้านไทยจ้ะพี่น้องค่ะ มาซื้อกับข้าวกับน้ำ มันก็ผ่านป่าพอดีจ้ะ ก็เลยแวะอะพี่น้อง เลยแวะ ที่แม่นอิหยังนี่ ตุ้มตะเมาะตะแมะ ฮะ โอ้ พี่น้อง มันเฒ่าแล้วจ้ะ มันเฒ่าแล้ว โอ้ย ข่อยลืมกล้อง ข่อยย่าง ข่อยย้านข่อยล้ม ข่อยก็เลยย่างแบบไปทั่วทีปแหม พู้น เหลียวไปก็ยังเห็นเหลืองเออเฮออยู่พุ้นจ้ะ สะออนเด้ โอ้ย โอ้ย ล้มแม่ โอ้ย สะออนเด้พี่น้องเอ้ย เจอเห็ดเฒ่าเห็ดแก่ แต่ว่าสิเอาเห็ดฝั่งนั้นไปนำอยู่จ้ะ แต่ว่าเห็ดอีหยัง นี่ คนเขาขับรถเข้ามาในป่าเพื่อว่ามาย่างออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง อุ้ย ไปเบิ่งเห็ดตัวนั้นกัน ต้องพักเบรกแล้วพี่น้อง ย่างบ่ได้จ้า เฒ่าแล้วเฒ่าเลย บ่ได้ไปต้มยำทำแกงเลยจ้ะ เฒ่าแล้วเฒ่าเลย เนาะ เสียดายอยู่จ้ะ เสียดายอยู่ เสียดายจัง ทางนี้ก็บ่มีค่ะพี่น้อง ไม่มี ไม่มี มีเท่านี้ล่ะจ้า โอ้ย เฮ้ย แหม พู้นต้นหนึ่งนะ มีอยู่พู้นนี่พี่น้อง มีต้นไม้ใหญ่ล้มอยู่ แต่ป้าสะออนเนี่ย นี่ ป้าสิเอาไปจักหน่อยอยู่จ้ะ สิเอาไปถามน้องเพิ่นเบิ่ง กินได้ก็สิลอง กินบ่ได้ก็บ่ลองอะจ้ะ เบิ่งความงามเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย งามหางามขาด เบิ่งเนาะจ้ะ อุบาทว์อุพโลพี่น้อง นี่สิพาไปเบิ่งอีกขอนหนึ่ง ไปพี่น้อง สิเอาหม่องใด มีฮอดตัวทากด้วยจ้ะ เห็นปะ ตัวทากเหลี่ยมเมาๆ อยู่ พวกนี้เพิ่นบ่ป่นบ่แกงเลยจ้ะ ป้าว่าบ่ทันได้แก่คักปานใดดอกพี่น้อง ป้าสิเอาจักหน่อยหนึ่ง พู้นล่ะ ไปเบิ่งตัวทากดำเบ้อเบ้ออยู่ หลากหลายสายพันธุ์เนาะหมู่เจ้านี่ ว้ายพี่น้องดู เขาเจ้า เขาสิเอาซีกนี่อะพี่น้องนี่วะ มันเป็นตาอ่อนนี่จ้ะ มันขึ้นมา คือดอกไม้เลยพี่น้อง เฮ้ย บ่ เอ้ย พกมีดมา มีดอยู่ในรถ โอ้ มันคือเนื้ออกไก่อีหลีเด้อพี่น้องดู มันเป็นเส้นนะแหม เนื้อตรงอกไก่แหม อันนี้บ่เนาะที่น้องเอ็มเอิ้นว่า เห็ดไก่ เอียงก็เห็ดเอียงก็ โอ้โห งามงามงาม ต้องไปถามน้องเอ็มเบิ่งกันจ้ะ ไปถามน้องเอ็มเกินว่ากินได้ไหม ถ้ากินได้สิลองเบิ่ง ถ้ามันแซ่บสิมาเอาอีกพี่น้อง ว้าย งามพี่น้องดู มันเป็นเส้นๆ ไหมพี่น้อง เดี๋ยวสิดึงให้เบิ่ง ป๊าดพี่น้องเอ้ย งามหาย โอ้ย งามหาย งามแฮง อุ้ย งามหาย พี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้เนาะ นี่ ส่ำนี้ก็บักหลายบักหลวงแล้วจ้ะ แล้วเบิ่งความงามเด้อพี่น้องดู เอ้ย งามหาย ใส่ถุงกันพี่น้อง เบิ่งนะจ้ะพี่น้อง สิขีกเป็นเส้นๆ ให้เบิ่ง เออ เฮ้ย ดู พี่น้อง มันเป็นเส้นเด้จ้ะ เบิ่ง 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 โอ้โห มันคือเนื้ออกไก่คักอะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย งามหายดู พอแล้วฮะ ที่มันกินบ่ได้สิได้บ่ต้องถิ่ม เสียดายของ รักษาธรรมชาติไว้ดีกว่าเนาะ ได้ถุงบักใหญ่อะพี่น้องดู เดี๋ยวไปถามหมู่กันว่ากินจั่งใดเฮ็ดจั่งใด ความงามงามค่ะพี่น้องค่ะดู ป้ามายืนกลางจางเทิงขอนเลยล่ะจ้ะ งามพี่น้อง งามหลายจ้ะ ว่าหันไปพ้ออันตอเห็ดอันนั้นไหมพี่น้อง ต้นเห็ดอันหูหนูแม่ขึ้นตะเมาะตะแมะเต็มเลยจ้ะ มานี่พี่น้อง นี่ จากขอนนี่ นี่ ข้างหลังนี่วาเดียว สองวา ในนี่ ในนี่เบิ่งบ่ฮู้ว่าแม่นหยังเด้อพี่น้อง แต่มีหยังอยู่ในนี่จ้ะพี่น้อง นี่ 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 เพราะว่ามันเป็นใบไม้อะจ้ะ เฮาสิบ่เห็น แล้วเห็ดหูหนูเด้อพี่น้อง กำลังขึ้นเต็มต้นเลยจ้ะ โอ้ แม่เจ้า แม่เจ้านะ เนี่ยพี่น้อง อันนี้สิให้เบิ่ง เพราะว่ามันบ่สามารถที่นั่นได้ตอนนี้ เบิ่งนะพี่น้อง นี่ เห็ดหูหนูจ้ะ หลายหลายพี่น้อง มาเบิ่งนี่ อันนี้ก็หลาย ตอนนี้หลาย แต่ว่าบ่สามารถที่สิเห็นได้ มันสีเดียวกันกับขอนไม้พี่น้องมึง นี่แม่นหมดจ้ะ เด็กน้อย เห็ดหูหนูเด็กน้อยเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวป้าสิแพะให้เบิ่งซ่าๆ พู้นล่ะ เห็ดหูหนูพี่น้อง เห็ดหูหนูเด็กน้อยเต็มต้นเลยจ้ะ เขาเจ้าโค่นต้นไม้ลงให้พี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เออ โอ้ย นี่พี่น้อง เอ้ย มันหลายหลาย หลายคักหลายแน่เด้อจ้ะ เต็มต้นยาวไปถึง นี่ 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 แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง นี่แม่นเบิดนะ เห็ดหูหนูเด้อจ้ะนี่ นี่ แม่นเบิดเลยจ้ะ สุดยอด พู้นล่ะ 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 โอ้โห คันมันขึ้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย ขนกลับบ้านบ่ไหว หมายถึงมันใหญ่เนาะ มันขึ้นแล้วเนาะ แต่คันมันแห้งรัดเด้อบัดนี้พี่น้อง เบิ่ง พี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่ง นี่ มันหลายคักพี่น้อง นี่ เสื้อมันตะเมาะตะแมะเต็มไปหมดเลย อุ้ย พี่น้องเอ้ย มันหลายคัก ข้อยตื่นเต้น ข้อยสะออน ข้อยสิถามมาเบิ่งตอนมันใหญ่ เนี่ย พี่น้องเอ้ย แล้ว มา พี่น้องเบิ่งเนาะ นั่น แม่นเบิดเลยจ้ะ นี่เห็ดหูหนูเด้อจ้ะ นี่ เห็ดหูหนู พี่น้องเอ้ย เนี่ย ลามไปหมดเลยพี่น้อง นี่ ลามไปหมด อันนี้ยังน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย น้อยคักจ้ะ นะ เต็มต้นเลยจ้ะพี่น้อง พุ้นไปฮอดปลายพุ้น มีฮอด มีทุกง่า มีทุกกิ่ง แต่บัดนี้ป้าย้านเด้อ ย้านอันนี้ไหมพี่น้อง ย้านมันแห้งจ้ะ มันแห้งรัด มันก็แห้งก็จ่อเข้าไปอีกเด้ มันก็บ่ได้ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ โอ้ย เห็ดหูหนูพี่น้องเอ้ย เธออีโตนสาด เดี๋ยวป้ากลับบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวป้ามาจอบอีกสัก 3-4 มื้อพี่น้อง ถ้ามันแห้งก็บ่มา รู้แล้วว่ามันบ่ไหวแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากที่มาชมเห็ดนำป้าเด้อ นี่พี่น้องกำลังสิใหญ่เป็นสาวเด้อ อยากกลับบ้านก็อยากกลับบัดนี้ เห็ดหูหนูกำลังสิมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยุงก็กัดหน้า โอ้ย บ๊ายบายจ้ะยุงจ๋า บ๊ายบาย